สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันสัก2สัปดาห์เลยนะครับ ผมไม่ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมเนาะก็เนื่องจากติดภารกิจอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีใหม่ไทยนะครับ หรือสงกรานต์นะครับ ผมก็อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยจริง ๆ นะครับสำหรับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้อัปเดต ไม่ได้หายไปไหนนะครับเพื่อนๆก็ยังเทรดอยู่ก็ยังสอบอยู่ก็ยังทำเงินทำกำไรจากการเทรดอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดสรุปรวมนะครับเกี่ยวกับพอร์ต Instant นะครับพอร์ต Instant ก็คือพอร์ตที่ไม่ต้องสอบนะครับหรือเป็นโปรแกรม Challenge ที่ไม่ต้องสอบ โดยที่เราไม่ต้องไปสอบทั้ง 1 เฟสหรือ 2 เฟสนะครับก็คือเราสามารถซื้อพอร์ตเนี่ยจ่ายเงินให้กับทางกองทุน แล้วก็รับพอร์ตมาเทรดทำกำไรได้เลยเนี่ยผมจะมาสรุปสำหรับคนที่ตัดสินใจนะครับอยากจะเทรดนะครับในสรุปรวมใน 3 กองทุนนี้นะครับเพื่อนๆย้ำนะครับก็คือใน 3 กองทุนนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากกองทุนแรกกันเลยนะครับ เป็นกองทุน Instant Funding นะครับ กองทุนนี้นะครับผมได้ทดลองเทรดนะครับ เป็น Instant เนี่ยแหละ แล้วก็เป็นพอร์ต 5,000 นะครับ ตอนนั้นผมใช้ส่วนลด 50%นะครับ จึงซื้อพอร์ตนี้ได้มาประมาณราคา 110 กว่าดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็ไปเจอกฎนะครับ ก็คือแน่นอนแหละข้อดีอ่ะมันมีเยอะนะครับ ก็คือการ payout เนี่ยเราสามารถถอนได้ครั้งแรกนะครับหลังจาก 14 วัน และก็หลังจาก 14 วันเนี่ยเมื่อเราถอนครั้งแรกแล้วนะครับ เราจะสามารถถอนได้ทุกๆ 1 สัปดาห์ หรือทุกๆ 7 วันนะครับเนาะแล้วก็ Max Drawdown เนี่ยจะมีอยู่ที่ 10%เลยนะครับ ไม่มี Daily Drawdown ไม่มี Profit Target นะครับ เนี่ยคือข้อดีนะครับ Profit Split ก็คือ Profit Share นะเพื่อนๆ เราจะได้รับส่วนแบ่งจากกำไรที่เราทำไปก็คือ 80%นะครับเนาะมีการ scaling นะครับ มีการ scale up port ได้ด้วยนะครับ ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ minimum trading อ่ะไม่มีกฎนะครับ holding overnight นะครับ ก็คือสามารถถือข้ามคืนได้นะครับ แต่ไม่สามารถถือข้ามสัปดาห์ได้นะครับ holding over weekend นะครับ not available เนาะเพื่อนๆ ไม่สามารถได้นะครับ แล้วก็ leverage เนี่ยสำคัญนะครับ มาอยู่ตรงที่กฎนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมจะมาบอกนะครับว่าข้อเสียของการเทรดของพอร์ต Instant ของกองทุน Instant Funding นะครับ ก็คือเรามาดูกฎกันนะครับ กฎนะครับ General Account Detail Instant Funding Challenge Account ก็คือเนี่ยข้อเสียข้อแรกก็คือ Smart Drawdown นะครับ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเขาเป็น Trailing Drawdown นะครับ หรือเป็น Balance เลื่อนตามนะครับ เป็น Drawdown ที่แบบเลื่อนตามขึ้นไปนะครับ นี่สำหรับแค่ Instant เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับ 1 เฟสหรือ 2 เฟสของทางกองทุน Instant Funding เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เข้าใจกันนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ สิ่งที่ไม่แฟร์นะครับหรือสิ่งที่ควรจะต้องรู้นะก็คือ พวกกฎพวกนี้นะครับก็คือกฎที่เขาห้ามไม่ว่าจะเป็นพวก grid trading นะครับเนี่ย one side bet หรือว่าเป็นการเนี่ยการเทรดแบบหน้าเดียวนะครับอันนี้ก็ห้ามนะครับเพื่อนๆ grid trading เนี่ยก็รู้ๆกันนะครับ HFT เนี่ยก็คือเป็นการ เปิดออเดอร์หรือ pending order ในการเปิดปิดแบบถี่ๆนะครับหรือสรุปรวมง่ายๆก็คือเราเปิดออเดอร์ แล้วก็ปิดก่อน 60 วินาทีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้วยหลายๆ position นะครับนี่ก็คือเป็น HFT เนาะเพื่อนๆหรือการเทรดแบบใช้ความถี่สูงนะครับและข้อนี้ก็คือ Martingale Martingale เนี่ยน่าจะรู้ๆกันนะครับว่าคืออะไรก็คือการเพิ่ม lot size ในการถัวเนาะเพื่อนๆอย่างเช่นผมเข้าหน้า buy ใช่ไหมเริ่มจาก 0.1 หลอตนะครับพอราคากราฟย่อลงมานะครับผมเข้าถัวเฉลี่ยไปอีกก็คือเป็น 0.2 หลอตนะครับเมื่อย่อลงมาอีกผมเพิ่มเข้าไปอีกเป็น 0.4 หลอตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเทรดแบบ martingale นะครับกฎก็คือห้ามนะครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ เปิดเทรดหน้าเดียวนะครับเปิด buy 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 อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเปิด sell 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 อะไรอย่างนี้เหมือนอย่างที่ หลายๆคนนะครับหรือมือฉมังในการเทรด Forex ของเราเนี่ยเขาทำกันเนี่ยก็คือไม่สามารถทำได้นะครับเขาจะยอมรับในการเทรดก็คือ เริ่มจากการเปิดทีละหน้าเทรดทีละ position นะครับเนาะน่าจะเข้าใจนะครับก็คือเราเปิดนะครับแล้วก็เนี่ย run position ไปนะครับจนกว่าจะ take profit นะครับหรือจนกว่าเราจะพอใจ เป็นการเทรดที่ปกติหรือ เป็นการเทรดที่แบบเทรดปกติละกันนะครับยิ่ง hedging หรืออะไรเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับกฎของเขานะครับก็คือมันจะยุ่งยากเนาะเขาเรียกว่ามันจุกจิกนะครับแล้วก็การเทรดแบบเนี่ย gambling นะครับการเทรดแบบการพนันการใช้ margin แบบเกิน 50% นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มีกฎแบบห้ามใช้ lot size เกินนะครับเท่านั้นเท่านี้นะครับเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่า ห้ามใช้ lot size ประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับเนาะเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลหรือเข้ามาอ่านกันนะครับแล้วก็การใช้ความเสี่ยงเกิน 3% นะครับในไม้เดียวเนี่ย risk losing 3% เนี่ยหรือเกินกว่านั้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น ผิดกฎนะครับเพื่อนๆแล้วก็ละเมิดอย่างร้ายแรงนะครับก็ปรับตกได้เลยเนาะเพื่อนๆการใช้ margin นะครับเพื่อนๆการใช้ margin เกินครึ่งนะครับ สมมติว่าเรามีพอร์ต 10,000 ใช่ไหม แล้วเราเปิดเทรดไป1 position นะครับถ้าเราใช้ margin เกิน 5,000 นะครับก็คือเกิน 50% ของ margin นะครับเราก็จะ ไม่สามารถถอนได้นะครับพูดง่ายๆนะครับ ผมเนี่ยเปิดเทรดไปนะครับเทรดไปแล้วก็ลืมเลยลืมกฎข้อนี้นะครับพอรู้ว่าตัวเองละเมิดกฎนี้ไปก็รู้แล้วนะครับก็เลย เทรดไปแล้วก็สุดท้ายก็ตกนะครับแล้วก็ไม่ได้ถอนนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่ากฎมันก็จุกจิกอะไรประมาณนี้นะสำหรับ Instant Funding นะครับแต่จะมีข้อดีหน่อยเนาะเพื่อนๆก็คือเขาไม่มีกฎ Consistency score นะครับกฎ Consistency score เนี่ยหรือว่ากฎคะแนนความสม่ำเสมอบังคับให้เราใช้กฎนี้กันเนี่ยมันคำนวณยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะไปบอกในอีกหนึ่งกองทุนแล้วกันนะครับซึ่งกองทุนนี้ไม่ได้บังคับใช้แล้วก็ไม่มีเนาะเพื่อนๆกองทุนนี้ไม่มีนะครับถ้าหากเราเป็นสายเทรดแบบปกติทั่วไปนะครับไม่เบิ้ล lot size นะครับไม่ overtrade นะครับเปิดเทรดเล็กๆน้อยๆนะครับทำกำไรได้นิดหน่อยปิดนะครับแต่ run นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเปิดฟ้าแวบๆแล้วปิดนะหมายถึงว่าเราเปิดเนี่ยแล้วก็สมมติว่า run กำไรได้ไปสักประมาณ1,000หรือ 2,000 จุดนะครับแล้วเราปิดทำกำไรเนี่ยแบบนี้ได้แน่นอนเนาะเพื่อนๆแล้วก็ได้ถอนแน่นอนนะครับสำหรับ กองทุน Instant Funding นะครับเดี๋ยวไปต่ออีก1กองทุนเลยละกันนะครับส่วนกองทุน Funding Pips นะครับเพื่อนๆมันก็จะมีประเภทบัญชี Instant นะครับตอนนี้เขาเขียนบอกว่าเป็น limited time นั่นก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าหมดเวลาเนี่ยเขาก็อาจจะเอา Instant เนี่ยออกนะครับหรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตละกันนะครับตอนนี้แต่ปัจจุบัน Instant ยังมีการเปิดขายเปิดให้เราสอบให้เราเทรดกันอยู่นะครับเนาะอันนี้ก็รู้ๆนะครับผมก็มีการรีวิวกันแล้วนะครับและกฎที่ผมจะมานำเสนอนะครับก็คือ consistency เนี่ย consistency on reward นะครับเขาเขียนไว้เนาะก็คือ 15% หรือกฎ consistency score นั่นแหละเพื่อนๆมันคือกฎอะไรทำยังไงทำไมถึงต้อง ใช้กฎนี้มาบังคับเราในการเทรดและมันยากง่ายแค่ไหน เพื่อนๆที่จะเทรดกันอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับก็จะมาสอนวิธีการคำนวณเลยละกันนะครับ consist โอเคครับ นี่ก็คือกฎ consistency score นะครับและก็ใช้ หลายกองทุนเลยละกันนะครับเพราะว่าทุกๆกองทุนเนี่ยถ้ามี instant ให้เราเทรดนะครับก็จะมีกฎข้อนี้นะครับกฎข้ออื่นอ่ะ ช่างมันไม่ว่าจะเป็น ดาวอะไรอย่างเงี้ยพื้นฐานเพื่อนๆมองผ่านตาก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมจะมาเจาะลึกกฎที่มันยากแล้วก็ที่เพื่อนๆไม่เข้าใจและ inbox มาถามกัน มากพอสมควรเนาะก็เนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนบอกการคำนวณง่ายๆเลยละกันนะครับตัวอย่างนะครับ Consistency score ก็คือทางกองทุน Fundingpips เนี่ยเขาบังคับให้เราทำคะแนนให้ต่ำกว่า 15% นะครับจึงจะสามารถถอนได้ เนาะย้ำนะครับก็คือเขาบังคับให้เราเนี่ยเทรดทำกำไรอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะมาหารเฉลี่ยแล้วก็จะมาได้เปอร์เซ็นต์นะครับก็ซึ่งผมจะสอนนี่แหละให้ได้ ต่ำกว่า 15 นะครับ ย้ำก็คือเริ่มจากเราซื้อพอร์ตมาเนี่ยเราเปิดเทรดไปนะครับ ก็จะเริ่มจาก 100%นะครับ ก็คือกฎ Consistency จะเริ่มจาก 100%นะครับ ถ้าเราเปิดเทรดวันหรือ 2 วันนะครับ Consistency score เนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากเราทำกำไรได้เนาะเพื่อนๆ และเราต้องทำมากแค่ไหน ต้องทำจนถึงไหนนะครับ จึง Consistency score เนี่ยถึงจะลดลงต่ำเกิน 15 นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีตัวอย่างการคำนวณเลยละกันนะครับ ก็เขามีบอกไว้อยู่แล้วเนาะก็คือ ถ้าหากเราทำกำไรนะครับ1ถึง7วันนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ1ถึง7วันจำไว้นะครับ ก็คือเราต้องทำกำไร โดยที่ไม่มีการติดลบ เห็นไหมเพื่อนๆหรือจะมีติดลบก็ได้นะเพื่อนๆแต่วันติดลบนั้นจะไม่นับในการวันทำวันกำไรเนาะก็คือไม่เอากำไรไม่เอาลบมารวมอ่ะพูดง่ายๆคือเราต้องทำกำไรเราจะนับแค่เฉพาะวันกำไรเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือใน 7 วันนี้นะครับกำไรพอร์ต 10,000นะครับเพื่อนๆทำกำไร 500 โดยเฉลี่ยใช่ไหมเนี่ยจนถึงวันที่ 6 นะครับก็คือ 520 นะครับแล้วก็มีวันที่ 7 ก็คือ 506 ดอลลาร์นะครับวันที่ 6 เนี่ยเขาทำตัวหนาไว้เนี่ยก็คือเป็นทำเป็นตัวดำไว้ก็คือ เป็นวันที่ทำกำไรได้มากที่สุดเนาะจาก 7 วันนี้นะครับก็คือ 520 วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับก็คือเราต้องเอารวมนะครับ net profit ทั้งหมดก็คือ 7 วันเนี่ยอ่ะ
เอา518นะครับบวก4 97บวก5 08นะครับบวก4 59บวก4 92บวก520นะครับบวก
506 ผลลัพธ์จะออกมาก็คือ 3,500 นะครับ เราจะเอาผลรวมทั้งหมดนะครับมาบวกกัน เราก็จะได้มา 3,500 นะครับอ่ะเราจะได้ค่า net profit ทั้งหมดแล้วนะครับ พอได้ net profit ทั้งหมดเนาะเพื่อนๆ เขาจะให้เราเนี่ยเอากำไรที่สูงสุดเนี่ยก็คือ520 นะครับ ก็คือกำไรที่เราสามารถทำได้มากที่สุดใน 7 วันนี้นะครับ มาหารนะครับ มาหารด้วยเงินจำนวนนี้นะครับ net profit เนาะ520 นะครับ หาร 3,500 นะครับ520 นะครับ หาร 3,500 นะครับ ก็จะได้มาเป็นที่ 0.148 อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นค่านี้นะครับ ก็คูณไป 100 เลยนะครับ ไม่ต้องเขียน 100%ก็ได้ คูณ 100 นะครับ เราก็จะได้มาที่ 14.85 นะครับ หรือตามตัวอย่างเลย ก็คือเขาได้มาที่ 14.86%เห็นไหม นี่คือเราก็จะได้คะแนนความสม่ำเสมอนะครับ อยู่ที่ 14.86 และเราก็จะสามารถถอนได้นะครับ หลังจากที่เราทำกำไรทำ Consistency score เนี่ยต่ำกว่า 15% ผมกลัวเพื่อนๆงงนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตัวอย่างใหม่มาให้ดูแล้วกันนะครับเนาะโอเคไหมผมสร้างตัวอย่างใหม่มานะครับ ก็คือเนี่ยทำกำไรใน 6 วันนะครับ เมื่อกี้อ่ะมัน Example เขาเวอร์ไปนะครับเขาทำกำไรวันละ 5% 10% มันเวอร์ไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าพอร์ต 10,000 นะครับและเราทำกำไรวันละ 140 150 โดยเฉลี่ยนะครับก็คือประมาณนี้นะครับซึ่งมีวันทำกำไรสูงสุดก็คือ 170 ใช่ไหมเพื่อนๆอ่ะจำไว้นะ เราต้องมารวมผลก่อนนะครับก็คือ 140อ่ะขออภัยรวมผลก่อนนะครับก็คือ 140 บวก 156 บวก
149นะครับบวก155บวก170แล้วก็บวก1
45 นะครับผลรวมทั้งหมดก็คือ net profit ทำกำไรทั้งหมดเนี่ยที่ทำมา 6 วันนะครับก็คือ 915 ใช่ไหมเราก็เอาวันที่ทำกำไรสูงสุดนะครับก็คือ 170 หารนะครับเพื่อนๆหารด้วย 915 นะครับเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยมาอยู่ที่ 0.18 นะครับก็คูณ 100 ไปเลยเพื่อนๆคูณ 100 ไปเลยก็จะได้ Consistency score อยู่ที่ 18.57% นะครับโดยประมาณหรือ 18.58% เนาะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการวิธีการคำนวณ วิธีการไม่สำคัญเท่าความเข้าใจนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมพูดเลยว่า มันยากจริงๆนะครับที่เราจะสามารถทำกำไรต่อเนื่องหรือทำกำไรอย่างสม่ำเสมอด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ยเหมือนยกตัวอย่างนั่นแหละวันละ100 100เนี่ย ทำต้องขั้นต่ำต้อง6วันนะครับหรือต้อง7วันนะครับเพื่อนๆ Consistency score เราเนี่ยถึงจะต่ำกว่า 15% นะครับถือว่ายากมากนะครับตัวอย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้ยังได้ 18% เลยนะครับยังต้องทำกำไรอีกประมาณ1วันนะครับถึงจะต่ำกว่า 15 จึงจะสามารถถอนได้น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับกองทุน Fundingpips เนี่ยเขา ว่ากองทุนนี้มันยากตรงไหนนะครับความยากง่ายของพอร์ต Instant นะครับแลกกับการไม่ต้องสอบเนี่ยมันก็ยากกับการที่เราต้องเป็นนักเทรดที่เป็น professional นะครับเพื่อนๆเราต้อง มีทักษะที่สูงมากๆนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าเราไม่มีทาง ที่จะทำกำไรได้ต่อเนื่องขนาดนั้นนะครับและก็มีความสม่ำเสมอขนาดนั้นนะครับมันยากนะครับกฎนี้ คุณอาจจะตกไปก่อนด้วยซ้ำก็ได้นะครับอันนี้แต่ถ้าหากใคร คิดว่าตัวเองทำได้นะครับหรือว่าอยากจะท้าทาย challenge ตัวเองก็สามารถทำได้เนาะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้เกินความสามารถมนุษย์มนาอะไรนะอันนี้ผมพูดตรงๆกันเลยเนาะจบจาก Fundingpips ไปแล้วนะครับสำหรับ Instant เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกองทุนแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งกองทุนสุดท้ายว่ามันน่าเทรดหรือเปล่านะครับและแตกต่างกันตรงไหนเนาะ นั่นก็คือกองทุน blueguardian นะครับกองทุน blueguardian เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่มี ประเภทพอร์ต Instant บริการให้เรานะครับเพื่อนๆก็ ราคาก็ไม่แรงนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีส่วนลดอยู่ตลอดเนาะแล้วก็อัปเดตหน่อยนะครับก็คือ blueguardian เนี่ยไม่มี MT5 แล้วนะครับเขาได้เอา Meta 5เนี่ยออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่มี Mat Trader นะครับ Trade Locker แล้วก็ C Trader นะครับ ตอนนี้แพลตฟอร์มที่ยังเหลืออยู่ก็คือ 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับ ไม่มี MD5 แล้วเนาะเพื่อนๆ ส่วนกฎของเขานะครับเพื่อนๆใน Instant ของ blueguardian เนี่ยก็คือมันจะดีหน่อยก็คือเขาราคาถูกเนาะราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็กฎนะครับ Consistency score ของ Instant Funding ของกองทุน blueguardian เนี่ยก็คือเขาให้ 20%นะครับ ก็คือสามารถง่ายกว่า 15%ละกันเนาะน่าจะเข้าใจนะครับที่ผมสอนการคำนวณ Consistency score นะครับเนาะผมก็บอกไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูหน่อย เนี่ยก็คือ ทางกองทุน blueguardian นะครับสิ่งที่ควรจะระวัง สิ่งที่ควรจะต้องรู้มากที่สุดก็คือกฎนี้นะครับกฎนี้นะครับก็คือเราต้องทำให้ได้ต่ำกว่า 20%นะครับ เราจึงจะสามารถถอนได้ เนาะ ก็ดีหน่อยดีกว่า Fundingpips เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับเนาะน่าจะเข้าใจกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมทำที่ทำคำนวณได้นะครับทำกำไรมา 6 วัน แล้วก็ได้ Consistency score มา 18%นั่นก็คือถ้าเราทำแบบนั้นได้ตามตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เราสามารถถอนได้แน่นอนนะครับสำหรับพอร์ต Instant ของกองทุน blueguardian นะครับเนาะน่าจะเข้าใจกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กฎกติกาอะไรเบื้องต้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เองแน่นอนนะครับ ก็คือ Max Daily Loss หรือว่า Max Loss เนี่ย น่าจะเข้าใจกันนะครับ 3% 6%ก็รู้ๆกันนะครับ Leverage จะต่ำหน่อยเนาะก็คือ 1 ต่อ 30 นะครับ สามารถถอนได้เป็น bi weekly ก็คือ 14 วันนะครับ หรือ 2 สัปดาห์นะครับเพื่อนๆ Profit Share ก็อยู่ที่ 80%นะครับ จริงๆกฎเนี่ยมันมีอะไรตั้งหลายอย่างมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆ บางทีผมก็อาจจะพลาดไปนะครับ บางทีผมก็อาจจะอ่านไม่ครบนะครับ คือสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเนี่ยถ้าหากเราสมัครสอบหรือสมัครเทรดนะครับ เราควรที่จะมาศึกษาและก็เจาะเข้าไปในกฎกติกานะครับเหมือนอย่างนี้นะครับเนาะเหมือนอย่างนี้นะครับ เราก็มาสามารถมาหามาแปลเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดเป็นแปลภาษาไทยให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมกดแปลเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดเห็นไหมเขาก็จะมีนั่งอ่านเลยนะเพื่อนๆไล่อ่านเลยนะครับเนี่ยน่าจะพอเข้าใจได้นะครับ แต่อันไหนที่แปลออกมาแล้วมึนๆงงๆไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถทัก inbox มาถามผมได้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะตอบเพื่อนๆทุกคนนะครับ หรือช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถ inbox มาหาผมมาถามผมได้เลยนะครับ มีอะไรที่ผมช่วยได้ ผมช่วยแน่นอนนะครับเนาะ เราเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางเดียวกันนะครับมีอะไรช่วยกันได้ผมก็ช่วยนะครับมีอะไรมาอัปเดตมีอะไรมาบอกผมก็มาบอกนะครับเนาะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ